สำนักงานเกษตรอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ขอเปิดตัว นายเนรมิตเชียงศรี เกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำไร่ แห่งอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ผู้นำการเกษตรยุคใหม่ หัวไวใจสู้ เรียนรู้ทุกด้าน ผสานทุกศาสตร์ด้านการเกษตร มีผลงานเชิงประจักษ์มากมาย ถ้าอยากรู้ว่าเด็ดยังไง ตามไปชมได้เลยจ้า
ผลงานและความสำเร็จ หนึ่ง ผลผลิตต่อไร่ จากการนำเทคโนโลยีต่างๆ ด้านการเกษตรเข้ามาพัฒนาพื้นที่ ส่งผลให้ผลผลิตสูงขึ้นกว่าเดิม สูงสุด ยี่สิบ ตันต่อไร่ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปด ตันต่อไร่ ความหวานสูงสุด สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความหวานเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง การบริหารจัดการผลผลิต สองจุดหนึ่ง แผนการผลิตและการตลาด มีการจัดทำแผนการผลิตในฤดูการผลิตแต่ละปี มีตลาดรองรับแบบผูกขาดกับโรงงานน้ำตาลสระบุรี และได้ทำข้อตกลง ซึ่งเป็นการกำหนดโควต้ารับซื้ออ้อยกับโรงงานน้ำตาลสระบุรี สองจุดสอง ทุนและรายได้ ได้มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้รู้ว่าในหนึ่งปีมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ในการทำอ้อยแต่ละปีจะมีกำไรหรือขาดทุน ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทำไร่อ้อยมีกำไรเพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองจุดสาม การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการผลผลิต นายเนรมิตเชียงศรีได้เข้าร่วมกลุ่มอ้อยแปลงใหญ่ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี และได้รับคัดเลือกจากมติที่ประชุมให้เป็นประธานกลุ่ม ได้บริหารจัดการกลุ่มอย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มมีความเข้มแข็ง และมีแผนธุรกิจที่ชัดเจน ทำให้ได้รับการสนับสนุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการเกษตร เจ็ด อย่าง จากโครงการยกระดับแปลงใหญ่เพื่อเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด เพื่อนำมาพัฒนาการเกษตร ได้แก่ หนึ่ง รถแทรกเตอร์ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าพร้อมใบตัด จำนวน หนึ่ง คัน สำหรับใช้ไถเตรียมดินและต่อพ่วงอุปกรณ์ต่างๆ สอง จอบหมุน Power Hero จำนวน หนึ่ง ชุด สำหรับใช้ย่อยดินให้มีขนาดละเอียด สาม เครื่องไถระเบิดดินดาน ริปเปอร์ เจ็ด ขา จำนวน หนึ่ง เครื่อง สำหรับใช้ระเบิดชั้นดินดาน สี่ ผานไถเตรียมดิน ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบสอง จาน จำนวน หนึ่ง ชุด สำหรับใช้ไถเตรียมดินและทำลายตออ้อยเก่า ห้า เครื่องปลูกอ้อยพร้อมใส่ปุ๋ยรองพื้นไฮสปีดจำนวนหนึ่งเครื่อง สำหรับใช้ปลูกอ้อยพร้อมกับการใส่ปุ๋ย หก โดรนพร้อมแบตเตอรี่หกก้อนจำนวนหนึ่งลำ สำหรับใช้พ่นสารเคมีและปุ๋ยทางใบ เจ็ด เครื่องใส่ปุ๋ยฝังกบ เอ็ม พี ไอ จำนวนหนึ่งเครื่อง สำหรับใช้ต่อพ่วงกับแทรกเตอร์เพื่อเป็นเครื่องใส่ปุ๋ย รถไถลากเกรดเดอร์ ใช้สำหรับปรับพื้นที่ในไร่ให้เสมอ การใช้เครื่องตัดอ้อย เพื่อช่วยลดต้นทุนการใช้แรงงานคน การใช้ระบบน้ำหยด มีการบริหารทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้เทคโนโลยีการให้น้ำหยดและให้ปุ๋ยทางสายน้ำหยด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการใช้สารกำจัดศัตรูพืชให้น้อยที่สุด ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ จากการใช้ระบบน้ำหยดทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้ปุ๋ยยาฆ่าแมลงลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไร่ เครื่องม้วนสายน้ำหยด สำหรับใช้เก็บสายน้ำหยด เพื่อยืดอายุการใช้งานจาก สอง ปีเป็น ห้า ปี สาม การลดต้นทุนในกระบวนการผลิต การผลิตพันธุ์อ้อย การให้น้ำที่มีประสิทธิภาพ การใช้โดรนในการพ่นสารกำจัดศัตรูพืช การใช้เทคโนโลยีการเกษตร การตัดและการขนส่งเพื่อลดต้นทุนเรื่องของแรงงาน และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน สี่ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การใส่ปุ๋ยจะใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยนำตัวอย่างดินไปให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังม่วง ทำการวิเคราะห์ดิน จากนั้นใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ไร่ละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อไร่ ห้า การผลิตปุ๋ยหมักใช้เอง โดยมีวิธีดังนี้ ใช้ปุ๋ยยูเรีย ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร คนให้ละลายเข้ากัน ปิดฝาให้มิดชิด หมักทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วัน วิธีใช้ ฉีดพ่นแปลงอ้อยตัดสดและไว้ในแปลง ใช้น้ำหมักยูเรียฉีดพ่นทั่วไป อัตราใช้ น้ำหมักยูเรีย สองร้อย ลิตร สามารถฉีดพ่นได้ สามถึงห้า ไร่ ฉีดห่างกัน สิบห้าถึงสามสิบ วัน และแปลงควรมีความชื้นในดินเพื่อให้ปุ๋ยหมักสลายได้เร็วขึ้น ข้อดี ช่วยย่อยสลายใบอ้อยในแปลงให้เร็วขึ้น เป็นการบำรุงอ้อย ทำให้ประหยัดต้นทุนการผลิต หก การใช้ปุ๋ยคอก ในพื้นที่อำเภอวังม่วง มีเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมเป็นจำนวนมาก จึงได้ใช้ปุ๋ยคอกเพื่อลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ย เพิ่มธาตุอาหารในดิน ทำให้การเตรียมดินง่าย ดินโปร่งร่วนซุย เจ็ด การทำการเกษตรแบบปลอดการเผา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นายเนรมิตเชียงศรี ทำการตัดอ้อยสดด้วยรถตัดอ้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเผาใบอ้อย ลดปัญหาด้านมลพิษ ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมมีความอุดมสมบูรณ์ ใบอ้อยยังเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดิน และช่วยป้องกันการระบาดของหนอนกออ้อย แปด ทายาทสืบทอดการเกษตร
ค่ะ ก็มีความภูมิใจค่ะที่คุณพ่อนะคะ เป็นแบบอย่างในการประกอบอาชีพเกษตรกรค่ะ ก็ในอนาคตนะคะ ก็จะเดินรอยตามแบบคุณพ่อค่ะ แล้วก็จะให้คุณพ่อเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตค่ะ